แอมจากคนสามคน สามคนหามไปกอดดูไงวะ แอม โอ้ มาผมเลยเลย ไปครับตอนนี้ เดี๋ยวเดินทางไปที่ หาปลาหานก กับเซียนม่อนครับนี่ เดี๋ยวเข้าป่าเข้าป่าก่อน ไปดูว่า ดูนกกระรอกกระแต มันมากิน ผลหมากล่างไม้เยอะหรือเปล่า ถ้ามันเข้าท่าเราก็จะเข้าไป ดู นี่ครับ เข้าป่าตรงนี้ตรงนี้ส่วนมากก็จะเป็นต้นยางนาครับพี่น้องครับนี่ทั้งนั้นเลย กับเซียนม่อนวันนี้เซียนม่อนไม่หาไม่ลงน้ำหาปลาครับ วันนี้จะเข้าป่าหา เซียนม่อนหวัดดีได้ยัง นี่ ซ้ายซ้ายก่อนนี่ นี่ตรงนี้นี่ นี่เป็นโคก นี่ครับ โคกยาง นี่ส่วนมากต้นยางหน้าพี่น้องครับต้นยางหน้าใหญ่นี่ โอ้ นี่เราก็จะเข้าไปดูในโคกตรงนี้ครับ เดี๋ยว เอา โอ้นี่ต้นไม้เนี่ยครับพี่น้องครับนี่สต็อปกิม เขาไปเปิดเอาของ เราก็มารับ ไปรออยู่ฟังนั่นเด้อ เราได้ยางทะลุไปนี่ไปรออยู่ ใกล้ๆสนามไก่ม่อนพายยาม บ่พายก็ได้ไป ไป
ยางทะลุได้
ก็จิได้ตัว
เอายามบ่
ยางทะลุไปนี่แหละ
นี่นะเอาบ่
มีอย่างในนั้น
นี่ก็เขียนมาครับ
บ่เอาดอกไป คอยไปเอาเราก็แม่บอกเอาอย่างเมื่อกี้นี่ เนี่ย
หาลุงแจ๊บเปิดนะหรอก
คุณเจ๊เอาเปิดหน้าเออ ไปนี่ครับนี่โอ้ต้นยางม่อนไปกอดด้วยต้นใหญ่มาไหนนี่ เขียนม่อนกอดครับโอบกอด แม่มจากคนสามคน สามคนหาม ไปทีนี้เฮาไม่ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปสำรวจกับเซียนม่อนครับนี่ ยางนาทั้งนั้นมีแต่ต้นใหญ่ๆเราจะเดินไป ดู
มาหาใส่หมูน้ำ
ช่อง เสียงนก หุ่นเฮ้ย หุ่น
ไก่ไก่
เสียงยัง
ไก่
ไก่ป้าบ่ไก่ป้าบ่ ทางไหนวะ เราเข้าไปช่องนี้ไป ช่องนี้แล้วนะ ไปครับพี่น้องครับเขาป่าครับเซียนม่อนครับ โอ้ย ใบไม้แห้งเยอะแยะมันจะบอด ต้นนี้ก็ต้นเบลเลอร์เลยครับนี่ ไม่ม่อนไปกอดดูนี่ไหม โอ้ ไปกอดดูไงวะ อืม โอ้ กัน แม่ง โอ้ แม่งผมเลยเลย ต้นใหญ่ครับ อืม
รู้เรื่อง
ไปทางนี้ทางนี้ ทางนี้ม่อนนี่ ไป ไม่มีพี่น้องครับ ต้น ไม้ใหญ่
เฮ้ยนี่มองท้ายลูกมองท้ายลูก
ม่อนไปตรงนู้นดู
มองท้ายลูก
จะมาหานกหรือมาหากระรอกกระแต ต้นนี้ยืนต้นตายครับนี่โอ้ เส้นม่อนไปขึ้นตรงนั้นดูนี่
เนี่ยท้ายลูก
เออ ไม่ตัวนี้ตายครับ โอ้
ต้นยังนี่คือไม่หนาว
นี่ครับต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลย อืมอันนี้พาเซียนม่อนเข้าป่า ไปหานกหาปลา
ไม่เพื่อนนี่เหรอ
มีแสนอูแสนเป
โอ้นั่นนี่เหรอเพื่อนเพื่อน
โอ้ ไป หาที่ดักนก อืม ไม่ได้เลยครับกระรอกกระแต นกบ่นั่นมันมันมันนั่นน่ะ
นกกดนกกด
นกกดคือดำๆเหมือนกัน โอ้ย วันนี้เราไม่ได้อาวุธมานะครับเรามาสำรวจ อืมนี่เถาหนึ่งม่อน นี่ โอ้ เดินใบไม้แห้งเยอะครับเดินเสียงดังหนีหมดนกอ่ะ นี่ม่อนขึ้นนี่ เป็นไงวะ อ้าว โหนขึ้นไม่นั่งนู่น โหนดาก
มันแดงมันแดง
โอ้เฮ้ย เสียงยังเสียงไก่เสียงไก่ ไปแล้วทั้งนู่น มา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  โอ้ยวันนี้บริเอาอาวุธมาครับพี่น้องครับ อืม นี่ต้นไม้ใหญ่แล้วครับนี่ โอ้ นู่นต้นนี้ก็ใหญ่
ไม่ได้ใจเสียง อะไร
นี่ต้นนี้ก็ใหญ่ครับนี่โอ้ ตายยืนต้นตายอีกแล้วต้นนี้อืม
อ๋อนี่
เป็นป่าไม้ชุมชนครับทำอะไรไม่ได้ ตายก็ต้องปล่อยให้ตายไป นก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  โอ้
ตัวอะไร
ไม่ ต้นข่อยทั้งนั้นนะครับนี่ ข่อย โอ้ต้นนี้ยิ่งใหญ่อีก ไอ้มอน โอ้ อันนี้ก็ยางนาครับพี่น้องครับนี่ โอ้โห มีแต่ต้นใหญ่ๆสำรวจดูก่อน เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาซุ่ม ซุ่มโจมตี แต่คงจะลำบากครับใบไม้มันแห้ง นี่จอมปลวกขอหวย โอ้ เดินเสียงดัง นก กระรอกกระแตหนีหมดเลย อุ้ย นี่ ที่นอน นี่ ยก เขียนมอนนอนตรงนี้ อืม โอ้ยนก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  มันหนีหมดเราเดินเสียงดัง เฮ้ย นี่ครับ
ให้เด็กบะหมี่ให้เหนียวเหนียว
เสียงม่อน
ให้เด็กบะหมี่ให้เหนียว อันนี้อยู่
ใบไม้แห้ง
ไม่แหละ แน่
โอ้ตกลง จะไปไหนต่อนี่
มันไม่เสียงเบิดละ
มีทาง ทางไป
ถ้าคนคนคน
โอ้นี่ก็ต้น ใหญ่มากครับต้นนี้เบ้อเร่อเลยนี่ โอ้ นี่ ยางนายเลยครับนี่